สวัสดีค่ะทุกคนกินไปเที่ยวไป by โจ้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่คือเครื่องปรุงนะคะ ที่โจ้ได้เตรียมเอาไว้นะคะ โจ้จะต้มขนมจีนก่อนนะคะ วันนี้โจ้ใช้ขนมจีนเส้นสดอบแห้ง by โจ้นะคะ ต้มในน้ำเดือดแค่ ห้าถึงหก นาทีนะคะ วันนี้โจ้จะต้มครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของในซองนะคะ ไม่ต้มหมดนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ต้มครึ่งหนึ่ง โจ้ตั้งเวลาหกนาทีนะคะ ต้มน้ำนะคะ โจ้จะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือเข้าไปก่อนนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ โจ้จะใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ตะไคร้ข่านะคะ ไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ ใบมะกรูดฉีกตะไคร้ทุบนะคะ โจ้ก็จะใส่พริกแห้งนะคะ โจ้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็หอมหัวแดง กระชายค่ะ ค่อยๆใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำร้อนจะกระเด็นใส่เจ้าของ พริกแห้งโจ้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ บ่มีฝุ่น น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ โจ้จะใส่ปลานิลนะคะ ใส่ปลาใส่ตอนน้ำเดือดจะบ่ได้ข้าวเนาะจ้ะ ลดความคาวลงไปได้อีก คมพันลงไป ปลาเริ่มสุกแล้วจ้า กระชายนะคะ พริกแห้งนะคะ หอมหัวแดงนะคะ โขลกรวมกันนะคะ เนื้อปลานิลนะคะ ใส่จนหมดนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลานิลแล้วก็กระชายหอมหัวแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะโขลกออกมาได้แบบนี้นะคะ เอาน้ำที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ มาเพิ่มให้เนื้อปลาคลุน่าจะคั่วก่อนนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ น้ำปลานะคะ ก็จะใช้หนึ่งทัพพี รสดีนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาร้านะคะ เพิ่มความนัว หนึ่งช้อนนะคะ จะใส่ลูกชิ้นปลานะคะ จะใส่กระชายนะคะ โควิดยังไม่ไปไหนนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเขี่ยทิ้งนะคะ หอมมากเลยค่ะ เราจะใส่พริกลูกโดดนะคะ โดดจริงๆด้วย น้ำกระเด็นเลยบางหัน พริกก็จะเป็นดื้อเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟแล้วโรยต้นหอมได้เลยค่ะ ต้นหอมที่หั่นเอาไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจีนเส้นสดนะคะ หอมหอมจะน้ำยาปลาไหม เรียบร้อยค่ะ ลุยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โจ้ขออนุญาตไปจัดการกับขนมจีนก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ